คลิปช่องนี้เกี่ยวกับการพาเที่ยวนะครับ
สวัสดีครับนี่ channel เกาะยาวพามาเที่ยว หาดวิเลจ <laughs> ที่หินกอง คลองบอนอีกแล้ววันนี้ นี่เป็นหาดทิศตะวัน หาดทิศ ใต้ของ หาดหินกองหาดคลองบอน ที่อยู่ข้างหน้านั้นเป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ท ที่มาท่องเที่ยวก็มาได้เลยนะครับ เกาะยาวบ้านเรา ชายหาดสะอาดดี <laughs> พามาท่องเที่ยว ที่หาดหินกองคลองบอนอีกแล้ว เป็นหาดทั้งทิศใต้ทั้งหาดเขาเรียกว่าหาดทั้งวิลเลจ เนี่ยก็หาดสวยงามธรรมชาติดี มาท่องเที่ยว ที่หาดวิลเลจ ร่มก็สดชื่นต้นไม้ต้นอะไรกำลังออกดอกออกผล <laughs> มาเที่ยวมาชมมาปีใหม่นี้คิดจะไปไหนไม่มีก็มาที่เกาะยาวเลยนะครับ มาท่องเที่ยว ที่ หาด หินกองหาดคลองบอนหรือว่าหาดวิลเลจ ต้นไม้ก็ร่มรื่นดี <laughs> สดชื่นบรรยากาศดีธรรมชาติ บริสุทธิ์ ข้างหน้านู้นก็เป็นหาดเป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทเขาเรียก วิลเลจ <laughs> มาท่องเที่ยวได้เลยนะครับมา เกาะยาวบ้านเราด้วย ที่อื่น หนีลมหนาวจากทางภาคเหนือก็มา เที่ยวชายหาดทางภาคใต้บรรยากาศ ดี ไม่มีลมไม่มีพายุแล้วช่วงนี้ เที่ยวชมทะเลมั่ง <laughs> ดอกไม้ดอกอะไรก็ออกดอกออกผลผลิตก็ว่าต้นลิบงดอกลิบง ผมกินกับน้ำพริกกับอะไรก็ได้ใบมัน <laughs> ท่องเที่ยวได้เลยนะครับก็เชิญมาได้ที่หาดวิเลจ <laughs> คลองบอนหินกอง ดูปูลมปูอะไรก็มี ต้นไม้ต้นอะไรก็ร่มรื่นดีใครจะมาเที่ยวก็มาได้เลยนะครับ ชมดอกไม้ดอก ผักบุ้งทะเล ตามชายหาด เนี่ยต้นไม้ต้นไรเวลานั้นเราพักผ่อนกลางวัน ชายหาดก็สดชื่นดีร่มรื่นดี ชมดอกผักบุ้งทะเล สวยงาม ตามริมหาด เชิญมาได้เลยนะครับนะหาด วิลเลจ หินกอง คลองบอน จะมาหนีหนาวมาเที่ยวที่ทะเลมั่ง <laughs> มาชมบรรยากาศดีๆที่ทะเล เกาะยาว <laughs> ปูลมดูปูลมปูลมก็มีเนี่ย ดอกผักบุ้งกำลังสวยกำลังงามเลย บุ้งทะเล เนี่ยต้นไม้ก็สดชื่นดี มาเที่ยวมาอะไรกับนอนพักผ่อน ที่ตามร่มไม้ร่มอะไรเอาเปลอะไรมา นอน <laughs> พักผ่อนสบายสบาย เกาะยาวบ้านเราไม่มีอะไรอยู่ดีสบายดี สดชื่นธรรมชาติบริสุทธิ์ ทะเลก็สวยงาม ธรรมชาติดี <laughs> ดอกไม้ดอกอะไรกำลังผลิตดอกออก ยังกำลังสวยงามเลยตามริมหาด <laughs> ชมผักบุ้งทะเลไปก่อน ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย นิ Channel เกาะยาว <laughs> ช่อง YouTube นะครับ สวัสดีครับ